ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกประกาศเตือนสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยยังคงมีกำลังแรงทะเลมีคลื่นสูง 2-4 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองทะเลมีคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังต่อเนื่องไปอีกสำหรับบริเวณท่าเทียบเรือประมงสงขลาเรือประมงทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ที่จอดเรียงรายอยู่บริเวณท่าจอดเรือท่าเทียบเรือประมงในจังหวัดสงขลาเตรียมเรือที่จะออกเรือทำการประมงอีกครั้งหากคลื่นลมในทะเลลดความรุนแรงลงโดยเรือประมงเข้าคิวทยอยการลงน้ำแข็งบริเวณท่าโม่น้ำแข็งหลังเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือในการทำการประมงทั้งอวนถังมะพร้าวน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำจืดและเสบียงอาหารลงเรือเป็นที่เรียบร้อยเพื่อเตรียมออกเรือทำการประมงในอ่าวไทยในช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้ซึ่งจะต้องรอประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาในคืนวันนี้ก่อนที่จะมีการออกเรือหากคลื่นลดความรุนแรงลงก็สามารถนำเรือออกไปทำการประมงได้ทำให้ท่าเทียบเรือประมงสงขลาโดยเฉพาะบริเวณท่าโม่น้ำแข็งคึกคักตลอดทั้งวันเนื่องจากเรือประมงทุกลำต้องจอดเพราะคลื่นลมแรงมาหลายวันแล้วที่สำคัญมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นทุกวันในการดูแลลูกเรือประมงที่เป็นแรงงานต่างด้าวหลายสิบชีวิตที่ลงมาทำงานในเรือในขณะเดียวกันเรือประมงขนาดใหญ่เป็นเรืออวนลากเรือประมงอวนล้อมรวมทั้งเรือประมงปลาจระเม็ดก็ทยอยออกทำการประมงในวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันโดยจะออกเรือทำการประมงกลางทะเลบริเวณอ่าวไทยตอนบนซึ่งคาดว่าคลื่น 2 เมตรสามารถทำการประมงได้